สนับสนุนโดยบริษัทแม็กเวิลด์ทัวร์จำกัด พี พี พลัสแมนชั่น
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของรายการคลายทุกข์นะคะช่วงนี้เปิดสายหน้าไมค์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะใครที่มีข้อสงสัยในเรื่องของกฎหมายก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกันได้รู้สึกจะมีสายแรกมารอใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอะไรเอ่ยชื่ออะไรคะแนะนำตัวเองนิดนึง
ไอ คุณไพฑูรย์ครับ
สวัสดีครับ
คุณไพฑูรย์นะคะจังหวัดไหนจ๊ะ
คุณไพฑูรย์ครับ
จังหวัดชัยภูมิฮะ
ชัยภูมินะคะมีปัญหาประเด็นไหนเอ่ย
ไอ อยากขอคำปรึกษาเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกยึดไปฮะ
ค่ะ
อืม
โดนใครยึดไปคะ
ครับ
คุณไพฑูรย์
และแล้วทีนี้
เล่าเหตุการณ์นิดนึงค่ะ
ใครเป็นผู้ยึดไปครับผม
แล้วทีนี้ทางบริษัทเขาเอารถมอเตอร์ไซค์ไปขาย
อืม
ไฟแนนซ์ยึดกลับไปใช่ไหมคะ คุณไพฑูรย์ปิดเสียงทีวีนิดนึงนะเหมือนเสียงกล้องอะค่ะ
แล้ว แล้วทีนี้เขาว่า ครับแล้วทีนี้เขาว่าไอ้
ค่ะ คุณไพฑูรย์ปิดเสียงทีวีนิดนึงเดินหาสัญญาณนิดนึงนะเสียงมันจะดีเลย์นะคะ
ครับครับผม
ครับ
ฟังจากทางโทรศัพท์นะ ค่ะเชิญค่ะ คุณไพฑูรย์เป็นยังไงคะเขายึดไปแล้วเขาไปขายทอดตลาดหรือว่ายังไงจ๊ะ
แล้วแล้วทีนี้ทางบริษัทเขาเอารถมอเตอร์ไซค์ไปขาย
ค่ะ
แล้วเพราะว่ามัน ขายแล้วเงินมันไม่พอกับจำนวนเงินที่ผมค้างค่างวดเขาฮะ
อ่าไม่พอ
ครับ จากนั้น
ฮัลโหล
ครับ
ครับผมครับผม
ค่ะค่ะ
เอาละผมเข้าใจคุณไพฑูรย์แล้วนะ ก็อย่างนี้มันก็เป็นไปตามสัญญาถ้าเกิดว่าเขายึดไปแล้วนะคุณไม่ผ่อนเนี่ยเขายึดไปแล้วไปขายไม่พอก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะนะครับให้คุณต้องรับผิดชอบคุณต้องไปชำระถ้าคุณไม่ชำระเขาก็ยึดหนี้ทรัพย์สินของคนอื่นของคุณนะฮะ จะรายการอื่นๆที่มีอยู่นะครับต่อที่เขาสามารถสืบหา
เสียงไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
ได้ คือคือคุณเป็นเรื่องที่คุณต้องรับผิดชอบตามสัญญาอยู่แล้วนะครับ
คุณ
ในตัวสัญญามันมีอยู่แล้วคุณลองอ่านดูนะครับ
คุณ
บริษัทเขาก็ทำตามสัญญานะครับ
อ่า
สายหลุดไป
โอเค
สัญญาหลุดนะคะท่านดรแนะนำผ่านนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการยึดรถแล้วไปขายทอดตลาดถ้าวงเงินที่เขาเอาไปขายทอดตลาดเนี่ยไม่เพียงพอ
แล้วครับไม่เป็นไร
ครับ
เขาจะไปเรียกเก็บเอากับสินทรัพย์ที่มีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับถูกต้อง
ก็เหมือนคุณเป็นหนี้เขาต้องชำระให้ครบพูดง่ายๆ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้ได้มากกว่านี้คุณต้องเข้าไปไปคัดค้านราคาด้วยนะครับในขณะนั้นนี่คุณอาจจะไม่เกี่ยวข้องนะยึดไปก็ยึดไปเลย
ค่ะ ค่ะ นะคะอย่างนี้ละกันคุณไพฑูรย์สายหลุดไปเดี๋ยวหลังไมค์อีกทีหนึ่งละกันนะคะรับสายคุณบุญเที่ยงจากสุพรรณก่อนละกันสวัสดีค่ะ
นะครับ ครับโอเคครับ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะประเด็นไหนคะคุณบุญเที่ยง
ประเด็นตรงที่ว่าที่ดินเนี่ยผมผมถือสิทธิปกครองมาก่อนที่จะเกิดสปกนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วพออยู่ๆมาก็กลายเป็นว่าน้องอีกคนหนึ่งเข้ามาโอนให้กับน้องอีกคนหนึ่ง ก็เลยเป็นชื่อของน้องไปตอนนี้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วผมก็ไปยื่นทางอำเภอ ให้เขาตรวจสอบสิทธิ์ใหม่
อ่าแล้วเป็นไงคะ
แล้วก็อำเภอก็ทำเรื่องส่งไปจังหวัด
ค่ะ
ผู้ว่าก็แทงหนังสือมาที่สปก
ครับ
ว่าให้ทางสปกนี่ตรวจสอบสิทธิ์ใหม่เพราะมันไม่ถูกต้องอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้รับคำตอบอะไรเลยพอไปที่สปกแล้วก็บอกว่าโอ้งานยุ่ง ผมไม่สามารถจะดำเนินการให้ได้ตรงช่วงนี้
อ๋อเพราะเป็นเรื่องของคุณบุญเที่ยงไม่ใช่มีปัญหาอะไรที่ผู้ว่าทางทางจังหวัดก็บอกว่าให้ตรวจสอบสิทธิ์ใหม่ก็ถูกต้องแล้วเขาถือว่าการออกเนี่ยมันมันไม่ชอบด้วยตั้งแต่ต้นแล้วเพราะเนื่องจากว่า
ครับ อ่าครับ
น้องชายคุณไม่ได้ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินตรงนี้นะครับเหมือนกับออกผิดคนแบบนั้นแหละนะออกผิดคนเพราะฉะนั้นก็ตรวจสอบสิทธิ์ใหม่ก็ถูกต้องเพียงแต่ขั้นตอนของคุณคือความล่าช้า
ใช่ครับใช่ครับ
ของระบบราชการที่เป็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรอและคุณก็ต้องมันตรวจสอบติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับ
อ๋อต้อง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 ไปไปไปแจ้งทางสปก
ใช่ครับ
ไปหาเขาบ่อยๆ
ใช่ไปหาเขาบ่อยๆกระตุ้นหน่อยนะครับ
นี่มันมันมาตั้งจะสองปีแล้วผมรอรอ
โอ้รอนานแล้วนะคะสองปี
อืมรอนานนะครับ
อ่าครับจะสองปีแล้วครับ
ค่ะ
ถ้าล่าช้าเกินกว่าสมควรคุณก็นะครับอาจจะฟ้องศาลปกครองได้นะครับ
อ๋อฟ้องฟ้องศาลปกครองได้ใช่ไหม
ก็คำสั่งไป ครับใช่ครับ
อ๋อครับครับขอบคุณมากครับท่านนะ
ครับผมครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณบุญเที่ยงคือรอนานแหมสองปีที่
รอนาน
นานเกินไป
ถือว่านานจริงแหละตอน
ครับ
ครับผม
แรกคิดว่าไม่กี่เดือนนะคะเออนะถ้าเกิดไม่กี่เดือนเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีช่วงแบบว่า
ครับ
ครับ
ดำเนินการอยู่ก็เห็นใจบางทีอาจจะงานเยอะ
ครับ
ถ้าอย่างนี้คุณบุญเที่ยงต้องติดต่อใครดีครับในส่วนของที่ดินสปกนี้ก็คือต้องติดต่อในส่วนของเขตก่อนหรือเปล่าครับ
แต่ถ้า
ในส่วนสปกนะครับ ก็เขาติดต่อสปกหน่วยงานหลักไปเลยโดยตรงเลยครับ
โดยตรงเลยใช่ไหมครับเราเราสามารถทำหนังสือให้นำเสนอให้คุณบุญเที่ยงนี่ทำหนังสือนะครับแล้วก็ถึงกับทางสปกให้เร่งดำเนินการตามได้ไหมครับก่อนที่จะยื่นเรื่องฟ้องเพราะว่าผมว่าบางครั้งในการประนีประนอมกันเนี่ยมันเป็นหนทางที่
ครับ ครับ
อืม
ที่จะจะเรียกว่าอะไรครับเรียกว่าง่ายกว่า
ค่ะ คือทำ
ครับ
ครับผม
จดหมายอ่ะร้องขอไปก่อนร้อง
อ่าทำจดหมายร้องเรียน
คำ
เรียนไปก่อนพูด
ไปก่อน
ล่าศาลครับ
ง่ายๆนะคะยังไม่ต้องฟ้องกัน
นะครับ ครับผม
คือถ้าล่าช้าเกินสมควรก็ถือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบกันนะ
ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ผิดกฎหมายอาญาเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ครับถูก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นอาญามันก็คงจะค่อนข้างจะหนักไปหน่อย
ต้องครับ หนักไปนิดนึงนะครับ
<laughs> แต่ที่ก็จะช่วยอยู่นะครับ
ก็อย่างนี้แนะนำอย่างที่คุณสกุลแนะนำก็ดีนะ
ครับ
ครับผม
คะหรือว่าถ้าเกิดอ่ะทำหนังสือไปแล้วเขายังเพิกเฉยไม่สนใจอีกนี่ร้องผ่านรายการแบบนี้แหละแต่
ครับ
ครับ
ว่าขอมาเป็นหนังสือนิดนึงละกันนะคะเพราะโทรเข้ามามันจะเหมือนปากเปล่าไง
ครับ
ก็ทำหนังสือเรียนมาถึงอาจารย์โสพลในรายการเราเลยนะคะเดี๋ยวกระซิบให้อาจารย์ฝากเรื่องต่อได้
ครับ
อ่าอย่างนี้ง่าย
คือคือ
อ่าค่ะ
ขึ้น
อันนี้เราเรา เราแก้ไขด้วยกลไกทางบริหารได้เรื่องความล่าช้าเนี่ย
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เขาอาจจะปรับได้ในตัวเองไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เลยนะครับ
นะคะท่านอื่นที่มี
ครับผม
ครับ
ประเด็นคำถามแบบนี้ก็สามารถโทรเข้ามาได้นะคะระหว่างรอสายขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะก็เป็นเรื่องของโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้านะคะเขาจัดกิจกรรมก็คือจัดโครงการจัดหาเครื่องมือแพทย์นะคะเพื่อที่แบบว่า เอาไปช่วยในโรงพยาบาลก็มีการจัดคอนเสิร์ตนะมีงานคอนเสิร์ตแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตการกุศลก็จะมีศิลปินหลากหลายเนี่ยแหละมามาร้องเพลงมาอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นการช่วยเหลือนะในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะเขาบอกว่าการจัดแสดงคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยเป็น
จัดอีกครั้งหนึ่ง
ศิลปินชื่อดังนะขอดูนิดนึงว่ามีใครบ้างมีภาพหรือเปล่าไม่รู้นะคะเราก็ช่วยประชาสัมพันธ์ละกันมีน้องแก้มเดอะสตาร์อันนี้น่าจะรู้จักกันดีอยู่คุณนกคุณก้องนะคะมีคุณหนึ่งจักรวาลรู้จักไหมอ่ะ ศิลปิน
ก็ก็คงจะมีกันบ้างนะครับ
ดูมองหน้ากันนี่เหมือนจะไม่รู้จักใช่ไหมคะเป็น
ก็กำลัง
<laughs> จะ
รุ่น
นึกก่อนนึก
เป็นของเป็น
ใหม่
นึกก่อน
เป็นของของ
ๆ เป็นรุ่นใหม่ๆนะคะน้องรุ่นใหม่ๆนะเออก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากโรงพยาบาลละกันแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ไปเพราะว่าน่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์ที่ไม่เพียงพอ
น้องวัยรุ่นนะครับเป็นน้องวัยรุ่นนะครับอ่าครับเป็นน้องรุ่นใหม่กัน ครับ ครับ
นะคะก็เลยเรียกว่า ก็ฝากใครที่อยากมีจิตศรัทธาในการทำบุญร่วมทำบุญด้วยกันไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตก็ได้หรือจะร่วมบริจาคเงินก็ได้นะคะเพราะว่าอุปกรณ์การแพทย์เนี่ยมันยังขาดอยู่
ครับก็ ครับ ใช่ครับ ค่อนข้างราคาสูงแต่ว่า
ครับ
ใช่ไหม
ปัจจุบันราชการก็มีการช่วยเหลือตรงนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
เนื่องจากผมก็เคยอยู่ใน field ของ medical equipment หรือตัวเครื่องมือแพทย์ตัวนี้ฮะ
อ๋อ
ครับ
มันก็จะมีเรื่องของกำแพงภาษีที่เป็นศูนย์
ค่ะค่ะ หรอโอ้ค่ะ
นะครับเพราะแสดงว่าเรานำเข้าเนี่ยครับ
อืม
ในการที่ทุกบาททุกสตางค์เราลงไปเนี่ยเราไม่ได้จ่ายตรงภาษีเลยแต่เราจะหนักไปที่ว่าเรานำเข้าเครื่องมือแพทย์เข้ามานะครับ
ค่ะ ค่ะอืม อ๋อค่ะค่ะ
ครับผมซึ่งก็เป็นเรื่องดีครับเป็นเรื่องดีมากๆ
นะ ค่ะเราก็ยินดีช่วยประชาสัมพันธ์แบบนี้นะคะโครงการดีๆนะคะก็อย่าลืมนะคะวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะวันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบแปด วันนะคะยังซื้อตั๋วกันทันอยู่หรือว่าจะบริจาคสมทบทุนเลยได้นะคะที่บัญชีธนาคารโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าเลขที่บัญชี ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง แล้วก็ สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ธนาคารทหารไทยสาขาโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าก็เอามาฝากทีมงานไม่รู้ว่ามีเลขที่บัญชีขึ้นให้หรือเปล่านะคะหรือว่าถ้ายังไงก็โทรมาหลังไมค์หรือว่าจะ ถ้าโอนเงินเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าให้ส่งแฟกซ์ไปที่ทาง โรงพยาบาลได้นะคะติดต่อหลังไมค์ก็ได้ละกันเดี๋ยวเราช่วยประชาสัมพันธ์ให้ทุกวันละกันจนกว่าจะถึงวันงาน
ครับใช่ครับเขาจะได้ ครับจนกว่าถึงวันที่ยี่สิบแปดครับผม
นะคะก็เป็นข่าวดีๆร่วมกันทำบุญละกันนะคะผ่านรายการของเราไปด้วยละกันค่ะก็ไปในเรื่องของข่าวหรือว่ายังไงดีทางบ้านมีสายมาหรือเปล่าคะ
ครับครับ ถ้ายังไม่มีเราไปข่าวต่อไปเลย
ถ้ายังไม่มีคุณสกุลเห็นบอกว่าเอางี้ละกัน
ครับ
เวลาทำงานเนี่ยเรื่องของนิติบุคคลเองเนี่ย
ครับผม ครับ
เขาบอกว่าก็มีประเด็นเรื่องราวทางกฎหมายยุ่งวุ่นวายอยู่เหมือนกันมีประเด็นไหนที่อยากจะถามท่านดรวันนี้ท่านดรนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ
จริงครับ จริงๆก็จะมีเรื่องที่อยากจะสื่อสารผ่านผ่านทาง พี่น้องประชาชนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยระบบของหมู่บ้านหรือหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันก็คือจะมีการบริหารที่เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
รูปธรรม
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นระบบของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรหรือว่าเป็นระบบที่ทำให้ทางอบตเข้ามา take control ในการดูแลในการ ดูแลระบบสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็จะขึ้น ขึ้นอยู่กับองค์กรราชการเป็นหลักเหมือนกันนั่นก็คือกรมที่ดินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีเรื่องร้องเรียนหรือร้องทุกข์ใดๆเนี่ยนะครับขั้นแรกเลยให้นึกถึงเลยว่ากรมที่ดินมีหน้าที่ใช้มีหน้าที่ให้บริการนะครับคุณคุณสามารถไปใช้บริการได้โดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญ
อืมค่ะ ค่ะ
ครับผม
นะคะมีสายเข้ามานะคะคุณธนวันจากชัยภูมินะคะสวัสดี
มีสายเข้าครับผม
ค่ะ
ค่ะค่ะประเด็นไหนจ๊ะ
ค่ะพอดีมีเรื่องเรื่องมรดกนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
คือพ่อแม่ได้โอนให้ตั้งแต่ก่อนเสียชีวิตทีนี้พอพ่อแม่เสียชีวิตหมด พวกพี่จะมาฟ้องว่าคน ธนวันเนี่ยค่ะได้เยอะกว่าเพื่อนแบบเลี้ยงดูพ่อแม่ทั้งคู่จนแกเสียชีวิตนะคะเขามีสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
อืม
ฟ้องได้ไหมคะ
อืมเป็นเรื่องของ
อ๋อเดี๋ยวนะ
เขาเรียกว่าส่วนแบ่งที่ไม่เป็นธรรม
ส่วนแบ่งที่เป็นธรรม
แต่คุณคิดว่ามันเป็นธรรมแล้วเพราะคุณดูแลแม่การดูแลแม่ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะมีสิทธิ์ตามกฎหมายได้รับมรดกมากกว่าคนอื่นไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่น้องคุณเห็นใจบอกว่าเออเขาอยู่กับแม่นะก็ก็ไม่จำเป็นต้องเท่ากันเปี้ยนะครับอาจจะให้คุณมากกว่าคนอื่นก็ก็ได้แต่ว่าสิทธิ์ที่เขาจะติดตามว่าคุณแบ่งไม่เป็นธรรมเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้อง
ค่ะ ค่ะ
คืนได้ครับ
คุณธนวันคะสงสัยนิดนึงที่บอกว่าคุณพ่อคุณแม่โอนให้ก่อนเนี่ยก่อนเสียชีวิตใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตเนี่ยมีการแบ่งมรดกตรงนั้นด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ หมายหมายถึงมรดกอัน
เพราะว่าต้องแยกก่อนนะคะตอนที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยที่โอนให้เนี่ยถือว่า
อ๋อ อ๋อแยกเป็นแปลงแล้วค่ะ
แยกไปแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อโอนก่อนใช่
ค่ะ
โอนไปแล้วใช่ไหมคะแล้วที่
ไหมโอนก่อน
ค่ะโอนให้แล้วค่ะ
อ๋อโอนก่อนเราจะฟ้องกลับอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะแล้วที่พี่น้องจะมาฟ้องนี่คือเป็นที่ที่โอนก่อนหรือว่าหลังจาก
โอนก่อนโอนก่อนที่พ่อแม่เสียชีวิตค่ะ
อ๋อ
อ๋อโอนก่อนไม่มีสิทธิ์นะครับ
ฟ้องไม่ได้ครับฟ้องไม่ได้แน่นอน
ถ้าโอนก่อนก็เป็นของคุณเป็นการให้โดย
ค่ะ
ครับ
เสน่หานะครับตามกฎหมายแล้วเป็นการให้เสน่หาเขาเรียกขึ้นไม่ได้แต่หากว่าพ่อแม่ตายแล้วเนี่ยต้องแบ่งเท่ากัน
ครับ อ่าต้องมีผู้จัดการมรดกเข้ามา
ค่ะเขาแต่ทีนี้เขาโทรมาเขาบอกว่าลูกเหมือนกันต้องได้เหมือนกันแต่ว่าเขา
อืม
ไม่เคยมาดูแลพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าถ้าโอนให้ก่อนฟ้องไม่ได้อยู่แล้วครับใช่ไหมครับพี่
ก็
ใช่ไหม
ทนายครับ
ถ้าโอนก่อนฟ้องไม่
อ๋อ
ฟ้องไม่ได้ครับ
ได้
ค่ะค่ะ
ฟ้องไม่ได้ถ้าโอนหลังอะฟ้องได้
ครับผม
คุณธนวันต้องแบ่งอย่างนี้นะคะอะไรที่คุณ
สบายใจได้เลย
ค่ะ
พ่อคุณแม่ให้ไปก่อนแล้วเนี่ยถือว่าให้ด้วยความเสน่หาไปโอนไปเซ็นกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
อ่ะอันนั้นจบไปนะคะพี่น้องมายุ่งไม่
อืม
ค่ะ
ได้แล้วนะแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตไปเนี่ยมันก็จะมีอีกก้อนหนึ่งที่เป็นที่ดินเป็นสมบัติคุณแม่ใช่ไหมคะคุณพ่อ
ค่ะอันอันเป็นมรดก
ค่ะ
อันเป็นส่วนมรดกตอนที่พ่อเสียชีวิตพี่ชายคนนี้ก็มาฟ้องเอาไปแล้วค่ะ
ค่ะ
อ
ตรงนั้นนะต้องแบ่งกันนะ
ืม
อ๋อค่ะ
จริงๆอ่ะใช่ไหมคะ
ต้องแบ่งครับ
คือต้องแบ่ง
อ่า
ต้องแบ่งให้เท่าเทียม
ต้องแบ่ง ฮะแต่ว่า
ค่ะแต่แต่อันนั้นพี่ชายเขาเอาไปคนเดียวไม่มีใครไปคัดค้านนะคะแต่ทีนี้
อ๋อ
ก็
เขาจะมาเอาส่วนของน้องที่ว่าพ่อแม่โอนให้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
คือคือผมไม่ทราบว่าก่อนพ่อแม่คุณตายเขาอาจจะแบ่งเป็นบล็อกบล็อกไปไม่เป็นทางการนะไม่คือไม่ได้ไปจดทะเบียนคือคนนี้ได้แปลงนี้คนนั้นได้แปลงนั้นนะคนคือต้องเฉลี่ยกัน
ค่ะมันมันมีโอนให้แล้วแต่มันมีส่วนมรดกที่ยังไม่ได้โอนก็มีอย่างเงี้ยค่ะ
บางครั้งถึงแม้ว่าพ่อแม่โอนให้คุณแล้วแต่ว่าถ้าคุณได้มากจนเกินไปแล้วพี่น้องคนอื่นยังไม่ได้เนี่ยคุณจะไปเอาส่วนแบ่งกับพี่น้องคนอื่นหลังมรดกก็คุณก็ไม่ควรจะไปเอาเหมือนกันมันต้องแบ่งให้พี่น้องคนอื่นด้วยแต่ว่าตามสิทธิตามกฎหมายคุณก็มีสิทธิ์ได้อยู่แต่ว่าสิทธิ์ของการเฉลี่ยให้การได้รับเนี่ยคุณก็ไม่ควรจะไปเอาถูกไหมล่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะคุณได้มาเยอะแล้วนะเพราะก็โอนให้คุณก่อน
ค่ะ ค่ะอันอันส่วนที่โอนให้
การ
แล้วน่ะเราก็ไม่ว่าแต่ที่ส่วนที่เขาไปฟ้องเป็นผู้จัดการมรดกเราก็ไม่ไปยุ่งกับเขาเลย
ค่ะ
อ๋อใช่ก็ถูก
คือ
ก็ถูกต้องแล้วนะคะ
ต้องแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ดีแล้วคุณธนวัน
ครับ
นะ
ค่ะจะก็เลยอยากจะถามว่าถ้าเขาจะมาฟ้องเอาส่วนนั้นที่เป็นพ่อแม่โอนให้เราแล้วเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ไม่มีสิทธิ์ตามจริงคุณมีสิทธิ์ที่จะได้ตามกฎหมายด้วยตามเรื่องของมรดกหลังจากพ่อแม่ตายแต่คุณไม่ไปเอานะก็โอเคถือว่าคุณ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ได้รับมามากพอสมควรแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็สละสิทธิ์ในส่วนที่
ค่ะ
สละสิทธิ์
เหลือไปนะ
อ่าสละสิทธิ์
ใช่
ครับผม
ไปละกันนะคะ
เป็นสองกรณีครับผมครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะโอเคนะคะ
สบายใจได้ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ายังมีอีกหนึ่งเบรกนะคะใครที่มีประเด็นคำถามแบบนี้โทรเข้ามาได้ค่ะพักกันสักครู่ค่ะ